สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวนะครับกับคุณภาพเสียงนะครับของลำโพง edifier g200 นะครับในโหมด Music Mode และก็ Gaming Mode นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ เพราะตรงนี้นะครับสามารถเลือกได้สองฟังก์ชันนะครับคือ Music กับเกมนะครับมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เริ่มกันเลยนะครับพี่อันจะเริ่มจากโหมด Music ก่อนนะครับ
รถไฟจะไปโคราชพอมันตดดังป้าไปโผล่ที่ราชบุรี รถเมล์รถยนต์รถไทยเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิดดีๆ ไม่ว่าจะรถยนต์รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์ บี เอ็ม เอ็กซ์ รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือใบเดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกัน ก็เข้าใจว่าชีวิตควรจะมีความสุข แต่บางครั้งชีวิตจริงมันก็ไม่สนุก มีความหวังเท่ากับเหรียญที่ไว้หยอดกระปุก ออกไปขับรถเล่นอย่างตกกระลุกอุ๊กแล้วก็ต้องจุกเหมือนตอนโดนแม่มาปลุกตอนเช้า ตื่นจากฝันมากินข้าว ชีวิตฉันถึงไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว แต่ว่าเส้นทางฝันฉันวาดเอาไว้อีกตั้งยาว เพียงแค่มันอาจจะต้องคิด หน่อยคิดคิดหน่อย ตังก็ไม่ค่อยมีมันเหลืออยู่นิดนิดหน่อยก็เลยต้องฟิตหน่อยฟิตฟิตหน่อย เดินมาไกลแล้วฉันจะไม่ถอย รถไฟจะไปโคราชพอมันตดดังป้าไปโผล่ที่ราชบุรี
รถเมล์รถยนต์รถไทยเราเองจะไปคันไหน
ก็ลองคิดดิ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 
ไม่ว่าจะรถยนต์รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์ บี เอ็มเอ็กซ์
อู้อู้
รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือใบ
เดินทางไกลเป็นโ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 ล ฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกัน จากสุพรรณบุรีไปถึงเพชรบุรี วนกลับมาใช้ชีวิตในแบงคอกซิตี้ บางทีมันก็งง บางทีมันก็หลง บางคนบอกให้โค้ง บางคนบอกให้ตรง ก็ทุกคนมีเส้นทางเดินหรือว่าเส้นทางไป ไม่เกี่ยวว่ามันจะเป็นเส้นทางใด
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับพี่อันจะเปลี่ยนเป็นโหมด game mode นะครับก็โดยกดสองครั้ง
Gaming mode.
อ่าเห็นไหมครับก็จะเป็น gaming mode มาเดี๋ยวฟังกันเลยนะครับผม
รถไฟจะไปโคราชพอมันตดดังป้าไปโผล่ที่ราชบุรี รถเมล์รถยนต์รถไทยเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิดดีๆ ไม่ว่าจะรถยนต์รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์ บี เอ็ม เอ็กซ์ รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือใบเดินทางไกลเป็นโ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 ล ฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกัน ก็เข้าใจว่าชีวิตควรจะมีความสุข แต่บางครั้งชีวิตจริงมันก็ไม่สนุก มีความหวังเท่ากับเหรียญที่ไว้หยอดกระปุก ออกไปขับรถเล่นอย่างตกกระลุกอุ๊กแล้วก็ต้องจุกเหมือนตอนโดนแม่มาปลุกตอนเช้า ตื่นจากฝันมากินข้าว ชีวิตฉันถึงไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว แต่ว่าเส้นทางฝันฉันวาดเอาไว้อีกตั้งยาว เพียงแค่มันอาจจะต้องคิด หน่อยคิดคิดหน่อย ตังก็ไม่ค่อยมีมันเหลืออยู่นิดนิดหน่อยก็เลยต้องฟิตหน่อยฟิตฟิตหน่อย เดินมาไกลแล้วฉันจะไม่ถอย รถไฟจะไปโคราชพอมันตดดังป้าไปโพธิราชบุรี
รถเมล์รถยนต์รถไทยเราเองจะไปคันไหน
ก็ลองคิดดิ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 
ไม่ว่าจะรถยนต์รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์เกียร์เจ็ตรถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือใบ
อู้อู้ เดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกันจากสุพรรณบุรีไปถึงเพชรบุรีวนกลับมาใช้ชีวิตในแบงคอกซิตี้บางทีมันก็งงบางทีมันก็หลงบางคนบอกให้โค้งบางคนบอกให้ตรงก็ทุกคนมีเส้นทางเดินหรือว่าเส้นทางไปไม่เกี่ยวว่ามันจะเป็นเส้นทางใด
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับพี่จะเปิดเปรียบเทียบอีกเพลงหนึ่งนะครับอันนี้โหมดอยู่ในโหมด gaming mode กันอยู่นะ
แด่ คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้
อ่าเดี๋ยวคราวนี้นะครับจะกลับเป็นโหมด Music Mode นะครับ
Music mode.
อ่าเดี๋ยวเราลองฟังกันเลย
แด่ คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ท ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันหลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ
อ่ะ อันนี้นะครับก็คือความแตกต่างนะครับของทั้งสองหมวดนะครับกับ Music Mode นะครับแล้วก็ Gaming Mode นะครับอ่ะใครชอบหมวดไหนมากกว่ากัน พิมพ์ลงมาได้เลยนะครับพี่อันจะได้รู้นะครับอ่าส่วนใครสนใจนะครับ เดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านนะครับของ edifier g สองศูนย์ศูนย์ นะครับก็ถือว่าเป็นลำโพงตัวจิ๋วตัวหนึ่งนะครับที่ทำคุณภาพเสียงได้ดีมากครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ